โอเค วันนี้จะมาเล่นเกมไซโกะพร้อมกับฟังเสียงอีกระดิ่งลมไป แม่นาง ทำอะไรอยู่ตรงไหนแม่นาง เฮ้ยเซลหลังอะไปแอบก่อนเซลหลัง คือเราต้องเดินนะถ้าเราไม่เดินแม่นางรู้ เซลหลังอะ เซลหลังอะ รู้ไหมแม่นางจะมาข้างหลังอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองหา ไฟเปิดอยู่ ทำไมแบบ เฮ้ย มันงอนเราแล้ว มันงอนเราแล้วอ่ะ แล้วแม่นางทำอะไร แล้วแม่นางทำอะไรอยู่ตรงไหนอ่ะ เปลี่ยนเสียงทำไมวะ มันจะไอทำไมนักหนาปะ อันนี้นี่เราเพิ่งตื่นมาอัดคลิปสดๆเลยแล้วดูเวลาตื่น เอานางผ่านางดันเรามาทำไมอ่ะไอแม่นางเวรเลย อะไรของนางอ่ะไม่ดีเลย เฮ้ยไม่ดีเลยอ่ะไม่เดียวซะเลย นางเป็นอะไรปะเวลาชอบแล้วก็ชอบดันเราออกมาเป็นอะไรปะเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าแล้วอ่ะหืมเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นสาวยังเดินสายไหนฮะมันมีด้วยเหรอสาวยังเดินสายนี้กูเกลียดจริงๆสาวยังเดินสายนี้เจ้าเล่ห์มากกูเกลียดสาวสาวยังเดินแบบเจ้าเล่ห์สุดๆถึงกูก็เป็นก็เถอะ รู้แล้วสินะว่ากูอยู่ไหน ยูทูบห้ามปิดความคิดเห็นนะขอความหยาบนะคะ เวลาที่เราพูดแล้วเนี่ยนี่เราจะขออภัยทันทีหรือไม่ก็เขียนไว้ที่คำอธิบายนะคะ ถึงทุกคลิปจะไม่มีคำอธิบายเดี๋ยวนี้เราจะเขียนไว้ให้เองแหละ คลิปไหนที่ไม่มีคำหยาบคลิปไหนที่มีคำหยาบเดี๋ยวนี้ลา ไอ้นั่นเองแหละค่ะ อะไรของนางฟะ เขานางเห็นแล้วแหละแค่นางไอ้นั้นน่ะ อย่าคิดซ่อนเล่นกับฉันเลย แบบกูกูไม่เด็กกูตัวซูโบโยโอ้ นี่ก็หายไปไหนวะ นี่ แม่นางอาจจะรู้ ไม่รู้หรอ ไม่รู้หรอว่าเราตามหลังมา เออ ปิดประตูปิดประตูปิดประตูปิดไม่ทันประตูโอ้ประตู โอเคแป๊บนึงนะแม่นางอย่าเพิ่งตามมาใส่เวิร์ดปักปังแบบนี้ เดินไปก่อนหน้าต่าง เออเดินไปก่อนหน้าต่างแหละ เออ ฉันอาจจะแม่นแม่นหน่อยแม่นาง ไม่ไม่สนแล้ววิ่งออกไปเลยนี่แหละ ไม่สนอะจะวิ่งออกมาเลยอะทำไมถึงจะโดนแทงก็เหอะทำไม ทำไมเรื่องของตูตูจะวิ่งอะทำไม แน่วกัดต่อ ไม่มีอะไรเลยแม่นางบอก ไอ้ อ้าวแม่นาง เอ้ยเดี๋ยวทำไมวิ่งเร็วจัง วิ่งเร็วจุง มาเร็วเรามาเร็ว มาแล้วแม่นาง เห็นปะวะ เออเห็นแล้วแหละดีแล้วไม่แทงซ้ำนะเดี๋ยวกูตาย เราจะไม่ทำให้เธอโกรธนะคะถ้าเราทำให้นางโกรธเนี่ยนางจะ ตาแดงกรึบมาเป็นผีเลยโอ้ล็อกโซโอ้ยลืมดูแม่นาง โซนนี้ล็อก แล้วอันนี้อยากโดนจำว่ะโดนช้อนแกงอ่ะ โอ้ อยู่ข้างกูแน่นอน มันอยู่ข้างหลังนี่ล่ะทุกคนหรือไม่มันก็ดักอ่ะอุ้ยจูกุญแจด้วย นางดักเราไม่ต้องสงสัยเลย อ๋อสเก็ตต่ออะไรคือสเก็ตต่อ อะไร ไงแม่นางมาทำมะเขืออะไรตรงนี้นี้สเก็ตตะ มันอ่านว่าเฟดดี้อะเฟดดี้อยู่ ช่างหอมเหลือเกินโอ้ยโรคจิตปะเรา นี่ฉันรู้นะโอ้ยโรคจิตแล้วเราโหมาเป็นพี เราต้องปิดประตูนะ คัดต่อ ไปแล้วก็เปิดประตูให้นางเดี๋ยวนางจะงอนนะเฮ้ยวิ่งดิ รอมะเขืออะไรอยู่วะ วิ่งดินางตามมาแล้วด้วย ไปที่โซนซี ช่างหอมเหลือเกินหอมอะไรหอม โฟกัส นี่อยู่ตรงนี้แม่นาง อ้าวมาแอบอยู่ทางนี้นี่เองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอบทางไหนอะนาง มันหัว คือไม่อยากให้นางมาทางนี้เลย อย่าบอกนะว่ายังไม่แตะไม่เอาไม่เอายังไม่แตะ ไม่เอายังไม่แตะไปปิดประตูดูโค้ด เล่นแบบจะโอ้ห้าโค้ดที่สองคือห้านะคะ ไปโดนจำแน่นอน ยังไงก็โดนอ่ะจำสแกร์ โอ้ยอะไรของนางฟะ โอ้ยยังไม่แตะ นางยังไม่แตะเองอ่ะอุ้ย เจอกุญแจซะด้วย วิ่ง วิ่ง ว้าเดี๋ยวแม่นาง แม่นางอ่ะเกือบตายเลยเห็นไหมก็ยังไม่แตะเองอ่ะไม่เห็นหรอ เออแม่นางอย่ามาแบบนี้สิ ตกใจหมดเลยนะ กุญแจห้องดีโซดีอยู่ล่าง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานเข้าเลยเนี่ย อุตส่าห์อยู่กับแม่นางตลอด ไปที่โย ยูสิไม่ใช่ยอน ไหนไปแอบตรงไหน เอาเฮ้ย เอ้ยวิ่งก่อน แม่นางเอ้ยเราจะล่อให้แม่นางแอบแล้วเราจะวิ่งมาตรงทาง โอ้ยไปแอบทำไมที่เดิมเนี่ยกูไม่สนใจแหละเข้าห้องแม่งเลย โอ้ยแอบอีกแล้วกูไม่สนใจแล้ว นี่คุณหายไปไหนมานะ ไม่ต้องรู้หรอกอีดอกเออ อีดอกเออ เฮ้ยแม่นาง มานี่ไม่ต้องไปแอบโอ้ยเว้ยกูไม่สนใจแล้วโอ้ยไม่สนแล้ว นางแอบอ่ะนั่งดักเราแล้วเราจะเข้าไปใกล้ จะเข้าไปใกล้ๆนางเพื่อให้นางมาใกล้ๆเราเออให้นางมาใกล้ๆเรา หลอกล่อแบบนี้แหละดีที่สุดแล้วเออวิ่ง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  นางก็จะแอบเออนั่นไงนางก็จะแอบนั่นแหละแผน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 ดีนะตรงนี้ต้องนั่งลงสเก็ตตะ อะไรคือสเก็ตตะสเก็ตตรงอะไรของแม่นาง ลองให้นางมาใกล้ๆแล้วก็เปิดให้นางนี่ไงเปิดให้นางแล้วแล้วก็ ลงไปตามแผน นี่ไง เหมือนเราโง่อะผู้หญิงโง่เกินตบมือให้เลยเอ้ยเราโง่เกินตบมือให้ผู้หญิงได้ อ่าเราให้นางมา นี่ห้องดีหนึ่งเข้าห้องเข้าห้อง โค้ดที่โค้ดที่สามคือสี่นะคะ รวมตอนนี้ถ้าเป็นโค้ดทั้งหมดเนี่ยจะเป็น ห้าสี่นั่นเองเนาะนี่เราไม่ตกใจหรอกค่ะผีอะ ไม่ใช่ผีนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจแม่นางนี่แหละ กลัวแม่นางที่สุดนี่แหละ จะกลัวใครล่ะกลัวแม่นาง แม่นางอยู่ข้างหลังนี่ล่ะ ตกใจเกือบตาย โค้ดที่ห้าคือสี่ใช่ไหม เอ้ยโค้ดที่สามคือสี่ถ้ารวมกันเป็นโค้ดตอนนี้ก็จะเป็นห้าสี่โอ้ดูเวลาอัดคลิป โอเครวมตอนนี้ฉันจะต้องปิดประตูใส่แม่นางไม่ทันนะ <laughs> โอ้ติดตาม อี พี ต่อไปในการเล่นไซโกะนะบายเด้อบายนโมกะตะ เอ้ยนางเห็นมิลา ยังไม่แดดแล้วโดนแทงจับอีกแน่นอน สี่ห้านะถ้ารวมโค้ดตอนนี้ก็เป็นสี่ห้าหรือไม่ก็ห้าสี่เนี่ย ดูนางดีดูนางดูนางดูนางถ้าเรา โอ้ย ถ้าเราปิดประตู นางก็จะห่อห่อหาพ่อเหรอ ห่อห่อทำไมคะอีนางเอ้ยห่อหาแม่มันเหรอ เอ้ยนางมาแล้ว ไอเฟนเอ้ย ไอเฟนเอ้ยนางมาแล้วกูโดนจ้านั่นไงโดนจ้า โอเคติดตาม อี พี ต่อไปนะคะ จะเล่นให้อีกต่อเนาะ